เอ้ย ตายซะตายซะ
Defeated an enemy.
เฮ้ย มันไปไหนมันอะ
ถูกโจมตี
ไปไหนไปไหน ไปไหน
Enemy.
ไปไหนครับ อุ้ยแรงนะแรงนะ ตายนะตายนะแล้วตายจริง อุ้ย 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 อุ้ย
An enemy
เรารอดได้ไงก่อน
defeated. Double kill.
เอ้ยเอ้ยเรารอดได้ไงก่อน จะตายจะ โกลเด้นเติมเกมเติมเงิน ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่นสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุดใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นและยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเงินมากมายเติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม มา Yena เราได้ไงวะ
เฮงซองแดงไม่มีมีแต่บัฟแดง
หยอก
เฮงเฮง
ศัตรูไปด้วยกัน
แค่ skin buff ก็เท่แล้วอะ
สุขใดเล่าจะเท่าบัฟฟ้า
ไว้ติดคือติดคือ
Even I have things I'm not good at.
ถ้าบุกยีน่าเล่นช่ำๆอะผมว่าโหดนะแต่ผมเล่นไม่ช่ำไงเออรอไม่เอาไอคิวมาโอเครอดตัวผมมันรอดรอดละรอดละหนึ่งสบายใจละหนึ่ง
Like being a baby.
เฮ้ย ทำทรงทำทรงทำทรงเหมือนจะเป็น
Ride on, ride on, ride on, let's make our way. Ride on, ride on, we'll travel through time and space.
เฮ้ยจะสับเหรอ จะสับเหรอน้อง จะสับเหรอเอาดิ จะสับเขาสับ เออจะสับเขาสับ
I will lead my members towards the light.
จะสับก็สับ
It's my wish and duty.
First blood!
เอ้ยแล้วสับจริงว่ะแล้วมันเอาจริงมันเอาผมจริงมันเอาผมจริง
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยเอาจริงแล้วมันเอาจริงเอาจริง
An enemy has been defeated.
เอาตายนะตายนะไม่ไม่ไม่ไอฮอนจะตายนะนาคอสเฮ้ยทำไรเอาเอาเอารอดเอาเอานี่ไง เฮ้ยเรารอดเฉยจริงเหรอ เออ
An enemy has been defeated.
ไม่รอดนะ สเต็ปเทียบมากผมบอกเมื่อกี้
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
สเต็ปเมื่อกี้เหมือนเรียนมานะ flicker flicker แล้วก็สับ โอ้โหจะโชว์เท่ กลับบ้านละจ้า เฮ้ย skin วาร์ปสวยจริง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ต้องไปเติมบนปะ
Like
An ally has been defeated.
being a baby?
เฮ้ยแต่เพนจะตายว่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
ผมต้องปล่อยล่าง
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
ยอมสละล่างเพื่อมาเติมบน เอาสิ อุ้ยสะบัด ได้เนี่ย สวย
Ultimate!
สวย
An enemy has been defeated!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่คือยอมสละเลน
It'll spread my songs even further.
ล่างเพื่อมาเติม บน คุ้มผมไหมเนี่ย คุ้มกับผมไหมเนี่ย ล่างเขาก็พยายามตีเอาตีเอาตีเอา เอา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 
Lead chord!
เฮ้ย เอาตายนะ เอาซี่เอาซี่เอาซี่
An enemy has been defeated.
<laughs> ใครเขาสั่งเขาสอนให้เข้าไปเอา dark น่ะโอ้โห เออ
Power. It'll spread my songs even further.
ไลฮอน ไม่ได้ใครเลย
Major chord!
กลับบ้านต่อครับผมไม่รอแล้ว วู้
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
เออรอก็ไม่ขนามือผมหรอกนะผมบอกเลยเมื่อกี้ เขาเล่นเล่นเล่นเชิงเล่นทรงอะ รอผมต้องรอของเออเราเขาไปเติมกลางว่ะ
Major chord!
คุณเติมกลางแบบน
Even I have things I...
ี้เลนล่างคุณแตะนะครับผมผมบอกเลยโอโลโลริโลโอริโลสี่นาทีแล้วด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เออป้อมยิงป้อมยิงเออ
An
super creep กำลัง
เขาผิด
ally has been defeated.
ถูกส่งออกไป
ไปครับ อืมอืม
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
I will lead my people.
ได้เวลาเหล่าป้อมไปเรียบร้อยแล้ว
It's my wish and duty.
ป้อมแตกไปแล้วนะน้อง
Major chord!
ป้อมแตกไปแล้วนะจ๊ะ ยัง
Major chord!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไม่คิดจะกลับมาอีกเหรอ
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
An enemy has been defeated.
เอาสวน นะ สวนนะฮอนสวนนะหืม
Major chord!
อ้าวอ้าวอ้าวเห็นไม่ใช่ไม่เห็น
Lead chord!
เอ้ย ตายซะตายซะ
Defeated an enemy.
แล้วพ่อมา พ่อเพนมา ขออนุญาตขออนุญาตเติมเลือดหลังป้อมแล้วก็กลับไปเล่นล่างแล้วกันนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าฮะ สบายแล้ว
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
จะมาสู้ยีน่าไอฮอนได้ไงวะ
Major chord!
เฮ้ย เฮ้ย
ป้อมเลนดาร์ของเราถูกโจมตี
มันไปไหนมันอะ ไปไหนไปไหน <laughs> ไปไหน
Enemy.
ไปไหนครับกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้านนี่กลับบ้านโชว์เลย นี่ ไปไหน เลยป้ายเหรอ ผีหลอกวิญญาณลอยเลยป้าย
Even I have things I'm not good at.
Onslaught.
Like being a baby.
ผีหลอกวิญญาณหลอน เขาเลยป้าย จะจอดตรงหน้าผมแต่ไปจอดหลังป้อมเฉย มาเออล่อมาหนึ่งหนึ่งได้แล้วมา อุ้ยแรงนะแรงนะ ตายนะตายนะแล้วตายจริงแล้วตายจริง ไปแล้ว เป็นล่างอ่ะ
Major chord!
โอ้ โห
Your team has destroyed a tower.
Major chord!
An ally has been defeated.
เหมือนว่าจะมาเติมหรือเปล่า จังหวะนี้ไม่มีใครมาเติมเพนเพน เพนอยู่บน
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
ช่วยดู นาครอส
ไม่อะป้อมอะ เหล่าป้อมครับ ไปแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
ป้อมแตกแล้วจ้า
Wave will bring strength and hope.
เฮ้ย
This
อุ้ย
Shut down.
can't be my final
อุ้ย
note.
อุ้ยเขาเรามาดักผมไง อุ้ยเรามาดักกันอย่างนี้ เจอกันครับผมมิล่าเจอกันคุณเจอผมแน่นอนคุณมาดักผมแบบนี้ไม่ได้นะ เออโลเขาต้องหนีผมอะ หนีไปไหนวะนะ
Power. It'll spread my songs even further.
ดาร์กดาร์ก ดาร์กเพื่อนเขาเอาเอาดาร์กมาลีนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยววีล่าผมต้องไปเอาล้วงวีล่านะ
Life is a stage.
มา อุ้ยโลจัดโลทุกตัว อุ้ยโลหมดเลยโลหมดเลยสามโลร้อย เฮ้ยอะไรเราเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ อะไรเราเนี่ยเฮ้ย
Has been defeated.
เฮ้ย
Enemy ultimate.
เฮ้ย เฮ้ย
Down.
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้โหไม่ทัน
Enemy double kill.
ถ้ามีเลือดอยู่อ่ะได้ได้แน่แน่ รอถึงก็ตัดเลือดอืม ตัดมาทำไม ตัดมาเจอผมเหรอหรือยังไงครับ
Even I have things I'm not good at. Like being a baby.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ย
Been defeated.
โอ้ตันต่อไม่ได้ เออสวยได้ออริออนมา สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has
แล้วเขาเปลี่ยนมาขี่ผมทำไมเนี่ย ฮึบ
Is alive. Ultimate.
เฮ้ยวีล่า
Double
ตายแล้วโอ้โหเอาได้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 
You have
ลอริออน แรงนะแผ่นนี้แรงนะ
Team has
เหมือนเขาปรับมาปะถ้าจำไม่ผิด
tower.
ปรับมาปรับมาแรง เน้นดักละกันนะครับผมเราเน้นดักแล้วกัน ผมจะเปลี่ยนไปแนวดักละอุ้ยอุ้ยจะเพื่อนบอกว่า
Bloodbath. An enemy
เรารอดได้ไงก่อน
defeated. Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเรารอดได้ไงก่อน จะตายจะตายอุ้ย
You have defeated an enemy. You have been defeated.
อีเพน วิ่งผ่านผีหลอกวิ่งผ่าน
Your team has destroyed a
วิ่งแนวตรงด้วยนะแล้วแบบ แต่ก็ชนะเออวิ่งผ่านผมอะ ย้อนยังรอดย้อนยังรอดอยู่นะครับผม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาดิได้ปะล่ะเอาปะล่ะเพื่อน อยากได้ไหมล่ะ ผมหมั่นไส้แล้วว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
Ultimate.
เฮ้ยสวยดิ
Dominating.
ไปดิ
Shut down. Double kill.
ผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้ไม่ได้คิวอีกแล้วไอฮอน
Triple kill.
เหมือนจะได้ assist ไปตลอดเลยนะ
Shut down. Bloodbath.
น่าจะจบแล้วนะครับผมจังหวะนี้ วัน วัน ตีป้อม
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
โอ้โหเรียบร้อย ไม่ได้คิวได้ assist ไปก็ยังดีนะ
Victory.
มาแล้วโอเคครับ มามามา โอ้โห Yena เซ็งมาก ไม่ได้คิวแต่ได้ assist ก็ถือว่าดี เอาแล้วเหรียญทองมาหายฮอนปะ โอ้โห เกือบได้เอ็มเราไม่นั่งน่ะโอ้โห
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.